เรียนคุณผู้ชมทุกท่านครับค่ะ คุณผู้ชมเคยไหมตีสามตีสี่ต้องตื่นเดินโซซาโซเซไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญ แต่เป็นความเสี่ยงต่อการกล้ม กระดูกหัก และอาจเพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ น้อยคนจะพูดถึงเรื่องนี้ แต่คุณเชื่อไหม นี่ไม่ใช่เรื่องปกติของวัยชรา ในฐานะดอน ปรเมศผู้ดูแลสุขภาพกว่า ยี่สิบ ปี ผมยืนยันว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องปกติของวัยชรา และเรามีทางออกง่ายๆ วิดีโอนี้จะมอบกลยุทธ์อาซีให้คุณนอนหลับเต็มอิ่ม โปรดอยู่จนจบ เพราะเคล็ดลับสุดท้ายอาจช่วยชีวิตคนที่คุณรักหรือตัวคุณเองได้ ข้อมูลจากงานวิจัยน่าเชื่อถือ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม คอมเมนต์ใช่เลยด้านล่างให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับคะ หัวข้อใหญ่หนึ่ง ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับชีวิตวัยหลังเกษียณของเรามาก เรียนคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคะ คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับคะ ว่าการต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆนั้น เป็นเพียงเรื่องธรรมดาของวัยที่เราสูงขึ้น หลายคนมักจะบอกตัวเองแบบนั้น แต่ในฐานะแพทย์ที่ได้ดูแลผู้สูงอายุมานานหลายสิบปี ผมอยากจะบอกคุณอย่างตรงไปตรงมาเลยว่ามันไม่ปกติครับค่ะ ปัญหานี้ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบายเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรานอนไม่เต็มอิ่มเท่านั้น แต่มันคือสัญญาณเตือนสำคัญที่ร่างกายกำลังพยายามสื่อสารกับเรา ผลกระทบจากการละเลยมันนั้น ร้ายแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับค่ะ ลองจินตนาการดูสิครับค่ะ ในความมืดมิดยามค่ำคืนที่เรายังคงกึ่งหลับกึ่งตื่น การต้องลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ละครั้งนั้นเพิ่มความเสี่ยงต่อการกล้ม กระดูกสะโพกหัก หรือแม้กระทั่งศีรษะกระแทกได้อย่างน่ากลัวนะครับคะ เหตุการณ์เหล่านี้สามารถเปลี่ยนชีวิตเรา หรือคนที่เรารักไปตลอดกาลได้เลย เท่านั้นยังไม่พอครับค่ะ สมองของเราก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงไม่แพ้กัน เพราะเมื่อเราตื่นบ่อยๆกลางดึก สมองจะไม่ได้รับการนอนหลับที่ลึกและต่อเนื่องอย่างที่ควรจะเป็น ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนอันแสนสำคัญนี้ คือช่วงเวลาที่สมองจะกำจัดสารพิษที่สะสมมาทั้งวัน และจัดเก็บความทรงจำให้เป็นระเบียบ เมื่อกระบวนการเหล่านี้ถูกขัดจังหวะซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่คุณผู้ชมอาจพบเจอคือ อาการสมองล้า ขี้หลงขี้ลืม และขาดสมาธิในระยะยาว ซึ่งน่าเป็นห่วงนะครับคะว่าในท้ายที่สุดมันสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง และภาวะสมองเสื่อมได้เลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือร่างกายทั้งหมดของคุณจะรวนไปหมดทุกครั้งที่คุณต้องตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับคะ นอกจากนี้ภาวะปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ยังกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนความเครียด เพิ่มความดันโลหิตทำให้หัวใจของเราต้องทำงานหนักเกินความจำเป็น และที่แย่ไปกว่านั้น ความเหนื่อยล้าเรื้อรังที่สะสมยังช่วงชิงกำลังใจ ความปรารถนา และความสุขในแต่ละวันของเราไปเสียหมด ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอ่อนเพลีย ไม่สดชื่นครับค่ะ ดังนั้นภาวะนกตูริยาจึงไม่ใช่แค่การลุกไปเข้าห้องน้ำเท่านั้น แต่มันคือวงจรเลวร้ายที่ค่อยๆทำลายทั้งร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ของเราให้เสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆครับค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับค่ะ ผมจะแสดงให้คุณผู้ชมเห็นกลยุทธ์ที่ง่ายที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดในการดื่มน้ำอย่างถูกต้อง อย่างชาญฉลาด เพื่อให้กระเพาะปัสสาวะของคุณทำงานอย่างเป็นระบบและคุณสามารถกลับไปนอนหลับยาวได้ตลอดคืนอีกครั้งครับค่ะ หัวข้อใหญ่สอง ทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้นบ่อยขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้น คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับคะ ตอนนี้เรามาเจาะลึกกันว่าทำไมอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หรือนกตูริยานี้ถึงได้แวะเวียนมาทักทายพวกเราบ่อยขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะครับคะแต่มีสาเหตุทางสรีวิทยาที่สำคัญอยู่สามประการ ซึ่งเราสามารถทำความเข้าใจและจัดการกับมันได้ครับค่ะ สาเหตุหลักที่ หนึ่ง การลดลงของฮอร์โมนควบคุมการผลิตปัสสาวะ เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายของเราจะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่า แอนตี้ไดยูเรติก หรือที่เรียกสั้นๆว่าอาจน้อยลงในตอนกลางคืนครับค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่สำคัญมากมันคือผู้บัญชาการที่คอยบอกให้ไตของคุณลดอัตราการทำงานผลิตน้ำปัสสาวะลงในขณะที่คุณกำลังนอนหลับพักผ่อน ลองนึกภาพดูสิครับคะ ถ้าผู้บัญชาการคนนี้เริ่มอ่อนแรงลง หรือมีจำนวนลดน้อยลง ไตของเราก็จะยังคงทำงานผลิตน้ำปัสสาวะออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนตอนกลางวัน ไม่ได้ชะลอการทำงานลงเลย ผลก็คือปริมาณน้ำปัสสาวะจะไปสะสมอยู่ในกระเพาะปัสสาวะของเราอย่างรวดเร็ว นี่จึงเป็นสาเหตุแรกๆเลยครับค่ะที่ทำให้เราต้องตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆ เพราะมีน้ำปัสสาวะมากเกินไปนั่นเองครับค่ะ การเข้าใจกลไกง่ายๆของฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นก้าวแรกที่ดีในการหาทางออกให้กับปัญหาการนอนหลับของเราครับค่ะ สาเหตุหลักที่ สอง ความยืดหยุ่นของกระเพาะปัสสาวะลดลง สาเหตุที่สองก็คือกระเพาะปัสสาวะของเราอาจสูญเสียความสามารถในการเก็บปัสสาวะเมื่ออายุมากขึ้นครับค่ะ เปรียบเสมือนกับผิวหนังของเรานี่แหละครับค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นผนังกระเพาะปัสสาวะก็อาจจะสูญเสียความยืดหยุ่นไปเล็กน้อย ไม่สามารถยืดขยายได้มากเท่าตอนที่เรายังหนุ่มสาวแข็งแรง ผลก็คือ กระเพาะปัสสาวะจะส่งสัญญาณเตือนว่าเต็มแล้วนะ เร็วกว่าที่ควรจะเป็นครับค่ะ ทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะอย่างเร่งด่วน ทั้งที่ปริมาณน้ำปัสสาวะที่แท้จริง อาจจะยังมีไม่มาก หรือบางทีคุณผู้ชมเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาไม่นาน แต่ก็ยังรู้สึกปวดจิตๆอยากจะเข้าอีกแล้วใช่ไหมครับคะ นี่แหละครับคือกลไกที่เกิดขึ้น การที่กระเพาะปัสสาวะส่งสัญญาณเร็วเกินไป ก็ทำให้เราต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อปลดทุกข์บ่อยขึ้นนั่นเอง การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงตามวัยของกระเพาะปัสสาวะ ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราจัดการกับปัญหานี้ได้ครับค่ะ สาเหตุหลักที่สาม การกระจายตัวของของเหลวในร่างกายเปลี่ยนไป ปัจจัยสำคัญที่หลายคนไม่รู้ ตอนนี้มีปัจจัยที่สามครับค่ะ ซึ่งน้อยคนนักจะรู้และเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราต้องทำความเข้าใจ นั่นคือการกระจายตัวของของเหลวในร่างกาย คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับคะ หากในระหว่างวันเท้าหรือข้อเท้าของคุณมีอาการบวมเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะมีของเหลวส่วนเกินไปสะสมอยู่บริเวณนั้น ด้วยแรงโน้มถ่วงครับค่ะ แต่ของเหลวเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนนะครับค่ะ พอเรานอนลงในเวลากลางคืน แรงโน้มถ่วงจะหยุดการกักเก็บของเหลวในขาของเรา ทำให้ของเหลวเหล่านั้นไหลกลับเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้ง จากนั้นไตของเราก็จะทำหน้าที่กรองของเหลวเหล่านั้น และส่งไปเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ ผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรครับคะ ก็คือคุณต้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อปัสสาวะหลายครั้งนั่นเองครับคะ กล่าวอีกนัยหนึ่งภาวะปัสสาวะกลางคืน ไม่ใช่ปัญหาของอายุในตัวมันเอง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาที่เราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมให้ได้ครับค่ะ หัวข้อใหญ่ สาม ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำโดยไม่รู้ตัว และทำให้สถานการณ์แย่ลง คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคะ ตอนนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราเมื่ออายุมากขึ้น เรามาดูกันว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่หลายคนมักจะทำโดยไม่รู้ตัว ซึ่งกลับยิ่งทำให้ปัญหาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนแย่ลงไปอีกครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่ หนึ่ง ดื่มน้ำน้อยเกินไประหว่างวัน หลายคนด้วยความหวังดีครับค่ะ คิดว่าถ้าดื่มน้ำน้อยๆในตอนกลางวันก็จะช่วยให้ไม่ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนใช่ไหมครับคะ แต่น่าเสียดายครับค่ะ ร่างกายของเราไม่ได้ทำงานแบบนั้นเลย การที่เราไม่ดื่มน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงในระหว่างวัน จะทำให้ปัสสาวะของเรามีความเข้มข้นมากขึ้น ปัสสาวะที่เข้มข้นนี้เต็มไปด้วยของเสียที่ควรจะถูกขับออกไป มันจะไปไประคายเคืองกระเพาะปัสสาวะของคุณ ทำให้กระเพาะปัสสาวะไวเกิน หรือทำงานหนักเกินไป ลองนึกภาพดูสิครับคะ มันเหมือนกับการบีบน้ำมะนาวใส่บาดแผลเลยทีเดียว แม้ว่ากระเพาะปัสสาวะของคุณจะยังไม่เต็ม แต่มันก็จะเริ่มส่งสัญญาณให้คุณรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างเร่งด่วนแล้ว และที่แย่ไปกว่านั้นคือ พอเราแทบไม่ได้ดื่มน้ำมาทั้งวัน พอถึงตอนเย็น คุณผู้ชมก็จะรู้สึกกระหายน้ำมากๆ แล้วก็เริ่มดื่มน้ำหลายแก้วรวดเดียวใช่ไหมครับคะ ร่างกายของเราก็จะพยายามประมวลผลของเหลวทั้งหมดนั้น แต่เป็นในตอนกลางคืน ผลลัพธ์สุดท้ายคือคุณก็ต้องไปเข้าห้องน้ำมากขึ้น ในขณะที่คุณควรจะกำลังพักผ่อนอย่างเต็มที่นั่นเองครับคะ เคล็ดลับที่แท้จริงในการปรับปรุงเรื่องนี้คือการแก้ไขที่ต้นเหตุ นั่นคือวิธีและเวลาในการดื่มน้ำที่ถูกต้องครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่สอง คิดว่าปัญหาคือ กระเพาะปัสสาวะขนาดเล็ก ทีนี้ข้อผิดพลาดที่สองที่ผมพบบ่อยคือ หลายคนมักจะบอกว่าปัญหาคือฉันมีกระเพาะปัสสาวะขนาดเล็ก และมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดชีวิตเลย แต่ความจริงก็คือ ส่วนใหญ่แล้วครับขาปัญหาของการตื่นขึ้นมาปัสสาวะหลายครั้งในเวลากลางคืนนั้น ไม่ใช่ขนาดของกระเพาะปัสสาวะเลย แต่เป็นอัตราการผลิตปัสสาวะของไตต่างหาก อย่างที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับคะว่าเมื่อมีฮอร์โมนแอนตี้ไดยูเรติกน้อยลงที่จะชะลอการผลิตปัสสาวะในตอนกลางคืน บวกกับของเหลวส่วนเกินที่ไหลกลับมาจากขาที่บวมเมื่อคุณนอนลง ไตของคุณก็จะกรองและกรองของเหลวได้อย่างไม่หยุดยั้งครับขาเพราะฉะนั้นครับค่ะ แม้ว่าคุณจะมีกระเพาะปัสสาวะที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากไตของคุณไม่หยุดทำงาน คุณก็ยังคงต้องลุกขึ้นอยู่ดีครับค่ะ การโทษกระเพาะปัสสาวะขนาดเล็ก จึงไม่ช่วยแก้ปัญหาใดๆเลยนะครับค่ะ เคล็ดลับที่แท้จริงในการปรับปรุงเรื่องนี้คือการโจมตีที่รากเหง้าของปัญหา นั่นคือวิธีและเวลาในการดื่มน้ำครับค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าข้อมูลนี้ว้าว ใช่ไหมครับค่ะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่ สาม เชื่อว่าการจิบไวน์หรือเบียร์เล็กน้อยจะช่วยให้นอนหลับดีขึ้น และนี่คือข้อผิดพลาดที่สามที่ผู้คนมักจะทำกันครับค่ะ นั่นคือการเชื่อว่าการจิบไวน์หรือเบียร์เล็กน้อยก่อนนอน จะช่วยให้คุณผ่อนคลายและทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น มันดูเหมือนเป็นนิสัยที่ไม่เป็นอันตราย แต่สิ่งนี้เป็นหนึ่งในความเชื่อที่ผิดและอันตรายที่สุดเลยนะครับค่ะ เป็นความจริงที่ว่าแอลกอฮอล์สามารถทำให้คุณง่วงนอนในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วมันทำลายการพักผ่อนของคุณครับค่ะ ทำไมหรือครับคะ เพราะมันเป็นยาขับปัสสาวะที่มีฤทธิ์แรงมาก และนอกจากนี้มันยังยับยั้งฮอร์โมนแอนตี้ไดยูเรติก ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควรจะชะลอการผลิตปัสสาวะในตอนกลางคืน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เมื่อคุณดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน คุณกำลังทำผิดพลาดซ้ำซ้อน คุณเติมของเหลวพิเศษเข้าไปในร่างกาย และในขณะเดียวกัน คุณก็ปิดการทำงานของเบรกธรรมชาติของร่างกาย ผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ คือการผลิตปัสสาวะมากขึ้น และการตื่นกลางดึกมากขึ้นครับค่ะ และราวกับว่ายังไม่พอ แอลกอฮอล์ยังทำให้การนอนหลับไม่ต่อเนื่องด้วยครับค่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่แม้ว่าหลายคนจะหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายก็จะตื่นขึ้นกลางดึกในช่วงที่กระเพาะปัสสาวะเริ่มส่งสัญญาณเตือน ดังนั้นการหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่ชั่วโมงก่อนเข้านอน จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพและทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ในการปรับปรุงภาวะภาวะปัสสาวะกลางคืนครับค่ะ หัวข้อใหญ่ สี่ สุดยอดกลยุทธ์ อา สี่ เพื่อการนอนหลับยาวนานและสดชื่นในวัยหลังเกษียณ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคะตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าอะไร คือสาเหตุและข้อผิดพลาดที่ทำให้เราต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเรียนรู้สุดยอดกลยุทธ์ อาร์ ซี ซึ่งเป็นแนวทางการดื่มน้ำที่ชาญฉลาดที่สุด และได้ช่วยให้ผู้สูงอายุนับพันคนกลับมานอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มอีกครั้งครับค่ะ กลยุทธ์นี้ไม่ได้บอกให้คุณดื่มน้ำน้อยลงนะครับคะแต่เป็นการปรับวิธีและเวลาในการดื่มน้ำให้เหมาะสม ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนง่ายๆที่จำได้ง่าย นั่นคือ เอ เอส ไอ ครับค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เอ เร่งการดื่มน้ำของคุณ แนวคิดที่นี่ง่ายมากครับค่ะ คือเราจะเติมน้ำให้ร่างกายของคุณให้เต็มที่ในตอนเช้า และดื่มของเหลวต่อไปเรื่อยๆ ในช่วงครึ่งแรกของวัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าจะดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธีใช่ไหมครับคะ สิ่งที่เหมาะสมที่สุดคือ คุณผู้ชมควรบริโภคน้ำทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำที่คุณดื่มในแต่ละวันให้เสร็จสิ้นก่อนเวลา สิบหก น.หรือ สี่โมงเย็นครับค่ะ ทันทีที่คุณตื่นนอน ให้ฉวยโอกาสดื่มน้ำไปเลย สอง แก้ว สิ่งนี้จะช่วยปลุกระบบทั้งหมดในร่างกายของคุณ ให้เริ่มต้นทำงานอย่างสดชื่น หลังจากนั้นตลอดช่วงเช้า ให้วางขวดน้ำไว้ใกล้ตัวเสมอและจิบน้ำบ่อยๆ ไม่ต้องรอให้รู้สึกกระหายนะครับค่ะ เพราะเมื่อความกระหายมาถึงแล้ว นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณเริ่มขาดน้ำแล้วครับค่ะ จากนั้นพร้อมกับอาหารกลางวัน หรืออาจจะก่อนอาหารกลางวันประมาณหนึ่งชั่วโมงให้เพิ่มน้ำอีกแก้ว ด้วยวิธีนี้ ไตของคุณจะมีเวลาที่จำเป็นในการประมวลผลของเหลวทั้งหมดนั้น ในขณะที่คุณยังคงตื่นตัวและเคลื่อนไหวอยู่ สิ่งนี้จะทำให้ร่างกายของคุณได้รับน้ำอย่างเพียงพอตั้งแต่ช่วงเช้า และพร้อมที่จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้อย่างราบรื่นครับค่ะ ขอให้คุณผู้ชมเริ่มต้นวันใหม่ของคุณอย่างสดชื่นด้วยน้ำเปล่าให้เพียงพอนะครับฮะ ขั้นตอนที่ สอง เอส ลดการเปลี่ยนผ่าน ทีนี้ไม่ใช่ว่าเราจะตัดน้ำไปเลยทันทีนะครับค่ะ แต่เป็นการเข้าสู่การลดระดับการดื่มน้ำลงอย่างนุ่มนวลหลังจากเวลา สิบหก น.หรือ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป คุณต้องเริ่มค่อยๆลดปริมาณน้ำที่คุณดื่มลงครับค่ะ หากคุณรู้สึกกระหายน้ำจริงๆการจิบน้ำแก้วเล็กๆก็เพียงพอแล้วครับค่ะ และมื้อเย็นก็สำคัญไม่แพ้กัน สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณผู้ชมควรรับประทานอาหารเย็นให้เสร็จก่อนเข้านอนประมาณ สอง หรือ สาม ชั่วโมง และดื่มน้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับคะ แค่พอให้กลืนอาหารลงไปได้ การลดปริมาณของเหลวที่คุณดื่มลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี้ จะเป็นสัญญาณที่บอกให้ร่างกายของคุณเริ่มชะลอการทำงานลง และการผลิตน้ำปัสสาวะก็จะเริ่มสงบเมื่อถึงช่วงกลางคืนครับค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายของคุณได้เตรียมตัวพักผ่อนอย่างเต็มที่ ขั้นตอนที่ สาม ไอ หยุดการรับน้ำให้ทันเวลา และนี่อาจเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยครับค่ะมันคือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่คุณจะเข้านอน ซึ่งในระหว่างนี้คุณจะไม่ดื่มของเหลวใดๆเลยนะครับค่ะตัวอย่างเช่น ถ้าคุณผู้ชมเข้านอนตอน ยี่สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ นหรือสี่ทุ่มน้ำหยดสุดท้ายที่คุณควรดื่มก็คือตอน ยี่สิบ น หรือสองทุ่มนะครับคะระยะเวลาที่เว้นว่างนี้จะช่วยให้ไตของคุณมีเวลาที่เหมาะสมในการกรองน้ำเป็นครั้งสุดท้าย และส่งน้ำปัสสาวะที่เหลือไปยังกระเพาะปัสสาวะให้เรียบร้อย ก่อนที่คุณจะวางศีรษะลงบนหมอนเพื่อพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับค่ะ แต่ถ้าหากคุณยังคงดื่มน้ำในช่วงเวลานี้มีแนวโน้มสูงมากกว่าตอนหนึ่งนงหรือสองนง คุณจะต้องเดินไปเข้าห้องน้ำอีกครั้งแน่นอนครับค่ะ แล้วจะทำอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกกระหายน้ำในตอนกลางคืน คุณสามารถจิบน้ำเพียงเล็กน้อย หรือแค่บ้วนปากก็ได้ครับค่ะ แต่อย่าดื่มน้ำทั้งแก้วนะครับ กฎนี้ง่ายและมีประสิทธิภาพมาก และจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกกระหายน้ำในตอนกลางคืน หากคุณได้ดื่มน้ำอย่างเพียงพอ และถูกวิธีในระหว่างวันครับค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าแนวทางสุขภาพดีนี้ทำได้ง่ายไหมครับคะคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับคะหัวข้อใหญ่ ห้า สอง ขั้นตอนเสริมที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้น คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับคะนอกจากกลยุทธ์ เอ ไซ สาม ขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ผมยังมีเคล็ดลับเสริมอีก สอง ข้อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และทำให้คุณผู้ชมได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นไปอีกครับค่ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับค่ะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอน ขั้นตอนที่สี่ เติมอิเล็กโทรไลต์ให้ร่างกาย ปัญหาที่หลายคนมองข้ามก็คือ มันไม่ใช่แค่การดื่มน้ำให้มากพอเท่านั้นนะครับค่ะ แต่สำคัญกว่าคือการทำให้น้ำที่เราดื่มเข้าไปนั้น สามารถเดินทางไปถึง และให้ความชุ่มชื้นแก่เซลล์ต่างๆ ในร่างกายของเราได้อย่างแท้จริง คำตอบง่ายๆ ที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณผู้ชมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็คือการเติมอิเล็กโทรไลต์ลงในน้ำครับค่ะ วิธีง่ายๆ ที่ผมอยากแนะนำคือให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆ ผสมกับน้ำมะนาวครับค่ะ การทำเช่นนี้จะช่วยเพิ่มแร่ธาตุสำคัญอย่างโพแทสเซียม และแมกนีเซียมในรูปแบบธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้การดื่มน้ำในตอนเช้าของคุณมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ คุณจะรู้สึกกระหายน้ำที่สะสมไว้ลดลงเมื่อถึงตอนบ่าย และด้วยเหตุนี้ ความจำเป็นในการดื่มน้ำก็จะลดลงในช่วงเวลาที่เราควรจะเริ่มชะลอการดื่มน้ำแล้วนั่นเองครับค่ะ การดูแลให้เซลล์ของเราได้รับน้ำอย่างเต็มที่และมีคุณภาพ จะส่งผลดีต่อร่างกายโดยรวม และช่วยลดการตื่นกลางดึกได้อีกทางหนึ่งครับค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า อาหารเย็นที่ชาญฉลาด คุณผู้ชมครับค่ะ สิ่งที่เรากินเข้าไปในตอนกลางคืนก็เป็นอีกหนึ่งผู้ทำลายล้างที่เงียบเชียบต่อการนอนหลับของเราได้นะครับคะเพราะอาหารบางชนิดอาจส่งผลเสียต่อกระเพาะปัสสาวะและการนอนหลับของเราโดยไม่รู้ตัวดังนั้นการเลือกอาหารเย็นให้ถูกประเภทจึงเป็นสิ่งสำคัญครับค่ะอาหารรสเผ็ดจัดหรืออาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดอาจไประคายเคืองกระเพาะปัสสาวะของคุณผู้ชมได้ง่ายนอกจากนี้น้ำตาลส่วนเกินและแป้งธรรมดาก็จะไปกระตุ้นการผลิตปัสสาวะอีกด้วยครับค่ะ แม้แต่อาหารที่มีน้ำมากเช่นซุปแตงโมหรือแตงกวาก็ควรจะรับประทานให้เร็วขึ้นในระหว่างวันนะครับค่ะและที่สำคัญที่สุดคือกาแฟชาน้ำอัดลมและช็อกโกแลตจะต้องถูกตัดออกจากเมนูอาหารของคุณผู้ชมอย่างเด็ดขาดหากคุณต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ในตอนกลางคืนครับค่ะตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับมื้อเย็นคืออาหารเบาๆที่มีโปรตีนดีๆและผักปรุงสุกซึ่งจะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และไม่ทำให้ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานหนักเกินไปนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยครับค่ะแต่จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลต่อคุณภาพการนอนหลับของคุณผู้ชมได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับค่ะหัวข้อใหญ่ หก เคล็ดลับพิเศษ สาม อย่างที่จะช่วยยกระดับผลลัพธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคะแม้ว่ากลยุทธ์ เอ ไซ ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วจะสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อการนอนหลับของคุณแต่ผมยังมีเทคนิคพิเศษอีก สาม อย่างที่เปรียบเสมือนการปรับแต่งเล็กน้อย ซึ่งจะช่วยยกระดับผลลัพธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับค่ะลองนำไปปรับใช้ดูนะครับค่ะ เทคนิคหมายเลขหนึ่งการถ่ายปัสสาวะ สอง ครั้ง คุณผู้ชมเคยไหมครับคะที่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พอล้มตัวลงนอนได้ไม่นานก็กลับรู้สึกอยากไปอีกครั้งสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยครับค่ะเพราะบางทีกระเพาะปัสสาวะของคุณอาจยังไม่ว่างเปล่าทั้งหมดวิธีแก้ปัญหานั้นง่ายมากครับค่ะก่อนเข้านอนให้คุณผู้ชมไปเข้าห้องน้ำและนั่งบนโถส้วมนะครับค่ะใช่ครับค่ะแม้ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายก็ตามเพราะเมื่อนั่งลง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานจะผ่อนคลายทำให้การถ่ายปัสสาวะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับค่ะเมื่อปัสสาวะเสร็จแล้วให้ลองผ่อนคลายสัก สองถึงสาม วินาทีจากนั้นลองเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเหมือนกำลังเกร็งหน้าท้องแล้วลองปัสสาวะอีกครั้งดูนะครับค่ะ หลายครั้งคุณจะสังเกตเห็นว่ายังมีปัสสาวะออกมาอีกเล็กน้อยและเพียงแค่เล็กน้อยนั่นแหละครับค่ะที่สามารถเป็นความแตกต่างระหว่างการนอนหลับอย่างสงบและเต็มอิ่มกับการต้องตื่นตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมทุกคนทำให้การถ่ายปัสสาวะสองครั้งนี้เป็นพิธีกรรมก่อนนอนของคุณไปเลยนะครับค่ะมันง่ายและมีประสิทธิภาพมากครับค่ะคุณจะนอนหลับได้ยาวนานขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เทคนิคหมายเลขสองการใช้แรงโน้มถ่วงให้เป็นประโยชน์คุณยังจำเรื่องของเหลวส่วนเกินนั้นได้ไหมครับคะที่ทำให้ขาของคุณบวมระหว่างวันแล้วเมื่อคุณนอนลงมันก็จะไหลกลับเข้าสู่กระแสเลือดและทำให้คุณปัสสาวะมากขึ้น เราสามารถจัดการเรื่องนี้ล่วงหน้าได้ครับค่ะเพื่อไม่ให้มันมารบกวนการพักผ่อนของคุณในยามวิกาลสิ่งที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ง่ายๆคือประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงก่อนนอนในขณะที่คุณกำลังอ่านหนังสือหรือดูโทรทัศน์ให้ลองยกขาของคุณพาดกับผนัง หรือให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าหัวใจของคุณอาจจะใช้หมอนหรือเบาะรองนั่งช่วยก็ได้นะครับคะด้วยวิธีนี้คุณกำลังใช้แรงโน้มถ่วงให้เป็นประโยชน์ครับคะของเหลวที่ค้างๆอยู่ในขาจะไหลกลับเข้าสู่กระแสเลือดของคุณก่อนที่คุณจะเข้านอนไตของคุณจะมีเวลาเพียงพอที่จะกรองของเหลวเหล่านั้นและคุณก็จะกำจัดมันออกไปในการถ่ายปัสสาวะสองครั้งที่คุณทำก่อนนอนนั่นเองไม่ต้องไปตื่นตอนตีสามแล้วครับค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเส้นเลือดขอดหรือขาบวมมากๆเคล็ดลับที่มีประสิทธิภาพอีกอย่างคือการใช้ถุงน่องรัดกล้ามเนื้อในระหว่างวันสิ่งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ของเหลวไปสะสมที่ขาตั้งแต่แรกครับค่ะให้แรงโน้มถ่วงทำงานแทนคุณเพื่อให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เทคนิคหมายเลขสามการควบคุมปริมาณโซเดียมที่คุณบริโภคเกลือที่มากเกินไปคือ ศัตรูที่มองไม่เห็นของการนอนหลับและการควบคุมปัสสาวะนะครับค่ะเมื่อคุณรับประทานโซเดียมหรือเกลือมากเกินไป ร่างกายของคุณจะกักเก็บน้ำไว้เพื่อเจือจางเกลือนั้นครับค่ะสิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกกระหายน้ำมากขึ้น และสุดท้ายคุณก็จะดื่มของเหลวมากขึ้นตามไปด้วยครับค่ะนอกจากนี้ไตของคุณยังต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเพื่อกำจัดเกลือในปริมาณที่มากเกินไปนั้นซึ่งหมายถึงการผลิตน้ำปัสสาวะที่มากขึ้นนั่นเองเกลือที่ซ่อนอยู่นี้อยู่ที่ไหนบ้าง มันอยู่ในอาหารแปรรูปไส้กรอกอาหารสำเร็จรูปอาหารที่ปรุงนอกบ้าน และแม้แต่ในน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลครับค่ะการทำอาหารที่บ้านโดยใส่เกลือให้น้อยลงหรือลองใช้เครื่องปรุงรสอื่นๆที่เป็นประโยชน์จะช่วยให้คุณกลับมาควบคุมปริมาณโซเดียมได้และไม่เพียงแต่กระเพาะปัสสาวะของคุณจะขอบคุณเท่านั้น หัวใจและความดันโลหิตของคุณก็จะขอบคุณด้วยเช่นกันครับฮะ คุณผู้ชมครับคะเราได้เรียนรู้กลยุทธ์พิชิตอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนแล้วแต่ความรู้จะทรงพลังเมื่อลงมือทำผมมีคำถามสำคัญคุณจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับตัวเองเป็นอย่างแรกหลังดูวิดีโอนี้จบเช่นฉันจะดื่มน้ำแก้วแรกทันทีที่ตื่นหรือฉันจะยกขาพาดผนังก่อนนอนโปรดแชร์คำมั่นสัญญาในคอมเมนต์เรามาเป็นแรงบันดาลใจให้กันครับค่ะถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์และติดตามชุมชนเพื่อนผู้สูงวัยของเราและโปรดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยครับค่ะขอบคุณครับค่ะ